ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือ CDC โรเชล วาเลนสกี้กล่าวในวันพุธว่า เชื้อโคโรนาไวรัสกลายพันธุ์ที่พบในอังกฤษหรือที่เรียกว่าสายพันธุ์ B.1.17 ได้กลายเป็นสายพันธุ์หลักในสหรัฐไปแล้วในขณะนี้
Based on our most recent estimates from CDC surveillance, the B.1.1.7 variant is now the most common lineage circulating in the United States.
โดยผู้อำนวยการศูนย์ CDC กล่าวว่า
Testing remains an important strategy to rapidly identify and isolate infectious individuals,
เชื้อไวรัสกลายพันธุ์ B.1.17 นี้สามารถแพร่ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย
including those with variants of concern.
กว่าสายพันธุ์เดิม โดยเฉพาะในหมู่คนหนุ่มสาว ซึ่งทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อในสหรัฐเพิ่มสูงขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้อำนวยการศูนย์ CDC ระบุได้ว่าในปัจจุบันนี้ สหรัฐสามารถฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้ในอัตราเฉลี่ย 3 ล้านคนต่อวัน ซึ่งถือเป็นข่าวดี แต่คนอเมริกันและชุมชนต่างๆ ก็ต้องพยายามช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสนี้ด้วย เช่น ชะลอการแข่งขันกีฬาในร่ม และระงับการจัดงานหรือกิจกรรมที่มีการรวมตัวของผู้คนจำนวนมากเป็นต้นครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ สถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐหรือ NIH ประกาศเมื่อวันพุธว่าได้เริ่มการทดสอบกับกลุ่มทดลองเพื่อตรวจสอบความเสี่ยงจากวัคซีนโควิด -19 ของบริษัทไฟเซอร์และโมเดอร์นาว่าทำให้เกิดอาการแพ้หรือไม่ คำแถลงจาก NIH ระบุว่าการทดสอบนี้มีขึ้นเพื่อหาข้อสรุปว่าผู้ได้รับวัคซีนบางคนเกิดอาการแพ้เพราะส่วนประกอบในวัคซีนหรือมีความผิดปกติบางอย่างในร่างกายอยู่แล้วทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอาการแพ้วัคซีนนั้นโดยทันที การศึกษาครั้งนี้จะใช้กลุ่มตัวอย่างวัยผู้ใหญ่ 3,400 คน อายุระหว่าง 18-69 ปี ซึ่งจะเข้ารับการฉีดวัคซีนในศูนย์วิจัยโรคภูมิแพ้ 35 แห่งทั่วประเทศ เท่าที่ผ่านมามีหลายคนที่ได้รับวัคซีนจาก 2 บริษัทดังกล่าวเกิดอาการแพ้เฉียบพลัน รวมถึงอาการแพ้อย่างรุนแรงด้วย ถึงกระนั้นก็ตามนายแพทย์แอนโทนี ฟาวชี ผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อของสหรัฐระบุว่าสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วประโยชน์ที่จะได้จากวัคซีนโควิด -19 ยังคงมีมากกว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นอยู่มากทีเดียวครับ ผมจำเริญตันสมบุญ VOA วอชิงตัน